อยากชวนใครมาตี้ต้อง Henryfry สาขาใหม่บรรทัดทอง feel เหมือนมาบ้านเพื่อนกินไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆและเมนูใหม่เฉพาะสาขานี้ ที่นั่งเยอะมาได้ทุกตี้รองรับกว่า 50 คน walk in ได้ บรรยากาศอบอุ่น วันนี้จัดไปเบาๆ 5 เมนู ขอเริ่มที่ไก่ทอด signature ของทางร้าน จัดมาก่อนเลยเซต4ชิ้นเบาๆ ดูชิ้นนี้ดิใหญ่พอๆกับหน้าเลยมั้งเนี่ย แป้งกรอบเนื้อชุ่มฉ่ำรสชาติเข้มข้น dip กับซอสคือชนะเลิศ
ว้าวว้าวว้าว
สปาเกตตี้คาโบนาร่าสายเส้นต้องยกให้น้าหนิงเลยแหละ เส้นเหนียวนุ่มหนึบซอสเข้มข้น ไม่เชื่อกันเลยต้องขอลองหน่อย บอกเลยว่าของแท้
สปาเกตตี้พริกเผา
เสิร์ฟพร้อมกับไก่ทอด
เมนูนี้เฉพาะสาขาบรรทัดทอง
น้าหนิงฝากบอกว่าเมนูนี้เฉียบเห็นแล้วก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องขอจัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อม
Brunch set เมนูนี้ก็เฉพาะสาขาบรรทัดทอง
เพราะการันตีความอร่อยด้วยนะเจ้ยแก๊งลูกหมี เห็นหน้าความฟินของเจ้ยแล้วทนไม่ไหว ต้องขอ test หน่อยเฮ้ยอร่อยจริงๆว่ะ
ยิ่งกินกับไก่ทอดของทางร้านนะ
บอกเลยเข้มข้นอร่อยฟินๆ อร่อยจนต้องยกนิ้วให้
ข้าวหน้าเห็ดสำหรับสายรักสุขภาพเฉพาะสาขาบรรทัดทอง
เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวเยิ้มๆ ก่อนกินเจาะไข่แดงราดให้ทั่ว ไปคำใหญ่ๆพร้อมกับไข่ดาว แก๊งไหนอยากชวนเพื่อนมาตี้แบบกัสขอแนะนำร้านนี้ Henryfry บรรทัดทอง จอดรถที่อุทยาน100 ปีเดินทางง่ายเจอกันได้ทุกวันนะจ๊ะ บ๊ายบาย